สวัสดีทุกคนวันนี้กบโหราจะมาแบ่งปันพูดคุยวิเคราะห์เกี่ยวกับท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนจะมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ถ้าเป็นเลขก็จะเป็นเลข สี่ แล้วก็จะเป็นธาตุลม นั่นหมายถึงรูปแบบในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตต่างๆ เขาก็ การแสดงออกของเขาจะโน้มเอียงแสดงออกไปในทางดาวพุธซะเป็นส่วนใหญ่ ชาวราศีเมถุนเป็นคนที่มีความฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศเลยสุดยอดมากๆนะคะ เขาจะเป็นคนรู้เท่าทันเหตุการณ์ทันโลกทันเหตุการณ์ต่างๆ และเป็นคนที่ ช่างเจรจาการพูดประสานงาน งานที่จะต้องทำเนี่ย มีได้หลากหลายมากเลยจะได้เปรียบกับราศีอื่นๆ เพราะว่าเขามีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ชาวราศีเมถุนจะเป็นอะไรที่ พูดเก่งประสานงานเก่ง จะทำได้ทั้งบริหารจัดการเอ่อเมเนจนู่นนี่นั่นต่างๆ คอยเป็นตัวกลาง คอยต่อยอด แล้วก็คอยเอ่อ เจรจาไม่ว่าสิ่งนั้นๆเกิดปัญหาหรือยังไม่เกิดปัญหาเขาจะแนวโน้มเขาก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ดีอย่างมากๆในกรณีถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนหรือมีญาติหรือแฟนคนรักเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าจะไม่เหงาเพราะว่าชาวเมถุนเขาจะคอยอัปเดตทันโลกทันเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองยิ่งในโซเชียลแล้วเนี่ยต้องยกให้กับชาวเมถุนเลยสุดยอดมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของเอ่อความรักชาวเมถุนเนี่ย อาจจะสเปคหรือว่าการถูกชะตาเนี่ยอาจจะชอบคนที่อายุเท่ากันหรือว่าเด็กกว่านะคะคือเจอคนที่อายุน้อยๆกว่าหรือว่า อายุเท่ากันเนี่ยเขาจะแบบสเปคขึ้นมาเลยถูกชะตาเป็นกรณีพิเศษนะคะแต่ในเรื่องของความรักหลายๆคนก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาเพราะว่าชาวเมถุนเนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อ คือเซนส์ดีแล้วก็ฉลาดเนี่ยแล้วก็ ชอบเคลียร์นะคะมีปัญหาชอบพูดให้มันชัดๆไปเลยว่าแบบไหนอย่างไรคือจะไม่เก็บ จะไม่ปล่อยเอาไว้จะไม่ปล่อย เอ่อค้างแรมค้างคืนจะไม่ปล่อยค้างวันค้างเดือนนะคะเพราะเขาเขาเป็นคนที่ชอบเคลียร์ชอบพูดชอบเอ่อคือให้รู้ไปเลยว่าแบบไหนอย่างไรมันก็เลยทำให้เอ่อ การตัดสินต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ก็คือแนะนำว่าให้ทำใจนิ่งๆทำใจร่มๆนะคะเพราะว่าชาวเมถุนเนี่ยเป็นธาตุลมด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยมันก็ไปไวมาไวเหมือนกันกรณีถ้าความรักมีปัญหาต้อง ยับยั้งชั่งใจแล้วก็ค่อยๆพูดกลับมาตั้งหลักก่อนแล้วค่อยเจรจาพูดคุยกันยังไม่ต้องรีบเคลียร์ณนาทีนั้นเวลานั้นที่มีปัญหานะคะขอแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องความรักก็ยินดีด้วยก็ถือว่าโชคดีนะคะชาวราศีเมถุนเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่เอ่อ ความกระตือรือร้นในเรื่องของเอ่อ การกระทำต่างๆเนี่ยเขาจะเด่นไปในเรื่องของการประสานงาน การพบปะ การพูดคุยต่างๆเนี่ยต้องยกให้เขานะคะ การคนเราเนี่ยถ้าเกิดดาวพุธเด่นเนี่ยยิ่งช่วงแบบเศรษฐกิจ แบบไม่ดีเนี่ยชาวพุธจะรอดนะคะนั่นหมายถึงคนเมถุนจะรอด แต่ต้องพูดให้ถูกที่ถูกโอกาสถูกเวลาในณที่นั้นนะคะ ก็จะเป็น มีเสน่ห์แล้วก็จะเป็นมีประโยชน์อย่างกับตัวเขาและคนรอบข้างอย่างมาก เพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวเนี่ยถ้าเกิดว่ามีชาวรา ราศีของเมถุนอยู่ใกล้ตัวเนี่ยขอให้ ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ก็จะดีมากๆนะคะสำหรับในเรื่องของเอ่อเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นถ้าต้องการเงินทองแบบ เป็นกอบเป็นกำนิดนึงไม่ว่าจะทำงานอะไรต่างๆเนี่ยขอให้แนะนำเป็นในเรื่องของเป็นพลอยหรือเป็นบุษราคัมที่เป็นสีเหลืองนะคะประมาณนั้นนะคะถ้าต้องการโชคลาภแบบเฮงๆปังๆแบบไวๆทำงานเท่าเดิมแต่ว่ามีรายได้มากกว่าเดิมก็แนะนำเป็นพวกอเมทิสนะคะ เป็นพวก โทนสีม่วงนะคะหรือสีดำก็ได้แล้วก็ ถ้าเกิดต้องการให้คนยอมรับมีเครดิตแล้วก็เหมือนว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือการที่เราไปดิวอะไรที่เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกอะไรต่างๆเนี่ยก็แนะนำให้เป็นโทนสีชมพูนะคะอาจจะเป็น pink sapphire หรือเป็น pink spinel นะคะ จะเพิ่มเครดิตเพิ่มการยอมรับจากผู้คนอย่างมากๆนะคะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ใครท่านใดที่สนใจที่จะเช็คดวงดูดวงไม่ว่าตัวเองอยู่ราศีไหนลัคนาอะไร โฉลกในเรื่องของความรักของราศีตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะแล้วก็ระดับวาสนาเงินงานความรักต่างๆเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็สามารถ ทักแชทเข้าฝากข้อความมาได้นะคะกับกบโหราแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดการไลฟ์ของกบโหราอยู่เป็นประจำนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ